เนยทำเองนุ่มๆ หอมๆ ค่ะ เนยเนี่ยเขาว่าใช้เวลาตีนานมากๆเลยนะ วันนี้ก็เลยจะมาทดลองเครื่องตีด้วยนะคะ ว่าเครื่องตีของเบลเนี่ยจะใช้เวลาตีเนยกี่นาทีนะคะ เริ่มจากวิปปิ้งครีมแช่เย็นๆเลยนะคะ ใช้เท่าไหร่ก็ได้ค่ะ แล้วก็เครื่องตีไข่ตีแป้งตีครีมนะคะ ตัวนี้เป็นของแบรนด์ เอส จี อี นะ เป็นเครื่องตีที่แข็งแรงมากรวดเร็วทันใจค่ะ มาดูกันว่าเขาจะใช้เวลาตีนานแค่ไหนนะคะ ตอนนี้ผ่านไป สี่ นาทีแล้วค่ะ กลายเป็นวิปปิ้งครีมแล้วนะ แล้วผ่านไปอีกแค่หนึ่งนาทีนะคะ เริ่มกลายเป็นน้ำเหลืองๆแบบนี้แล้วค่ะทุกคน คือใช้เวลาตีน้อยมาก แค่ สี่ห้า นาทีนะคะ เขาก็เปลี่ยนเป็นเนยเรียบร้อยแล้วค่ะ ตอนนี้เนื้อเหลวแล้วนะคะ พอเนื้อเหลวแบบนี้ปุ๊บกลายเป็นเนยทันทีเลย ใช้เวลาตีทั้งหมด ห้า นาทีไม่เกิน หก นาทีค่ะ เนยก็เสร็จเรียบร้อยแล้วนะคะ แล้วก็ใช้มือค่ะปั้นเนยขึ้นมาแบบนี้เลยนะคะ เราจะนำเนยที่ปั้นแล้วเนี่ยไปล้างน้ำก่อนอีกสักสองรอบนะคะ เขาจะได้เก็บได้นานๆค่ะ ใครจะไม่ล้างก็ได้นะคะ แต่ว่าเขาจะเก็บได้ไม่นานนะคะ น้ำที่ใช้ล้างเนี่ยต้องเป็นน้ำเย็นจัดๆนะคะ เนยของเราถึงจะไม่นิ่ม แล้วก็ไม่ละลายค่ะ แล้วก็เก็บใส่กล่องปิดฝาเข้าตู้เย็นได้เลยค่ะ เก็บได้นานเป็นเดือนสองเดือนเลยค่ะ ถ้าใครสนใจเครื่องตีไข่ตีแป้งตีครีมที่เบลใช้อยู่นะคะ พิกัดในตะกร้าเหลืองด้านซ้ายมือของคลิปนี้เลยค่ะ